เรื่องราวของข้อตกลงด้านแรงงานระหว่างกัมพูชากับอิสราเอลนี่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันคือความหวังครั้งใหญ่ของแรงงานนับพันนับหมื่นคนเลย แต่เรื่องมันติดอยู่ตรงที่ว่า จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักอย่าง คือมีการประกาศข้อตกลงใหญ่โตเลยนะครับ แต่เรื่องมันแปลกตรงที่ว่า จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแรงงานแม้แต่คนเดียวได้เดินทางไปเลย เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยกันดีกว่าว่า เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทีนี้ถ้าอยากจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงช้าเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่อิสราเอลเลยก็ได้ แต่เราต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวกัมพูชาเองครับ ที่นั่นกำลังเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่เรียกว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย เรื่องของเรื่องก็คือมันเกิดความตึงเครียดขึ้นที่ชายแดนครับ แล้วผลที่ตามมาก็คือแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยเนี่ยต้องแห่กันกลับประเทศแบบกระทันหันเลย มันเป็นเหมือนคลื่นสึนามิของคนที่ทะลักกลับเข้าไป ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างปัญหาใหญ่หลวงกับประเทศแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน คือตอนแรกเนี่ยตัวเลขที่ออกมาก็ดูเหมือนจะยังไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่ามีคนกลับมาประมาณ70,000 กว่าคนก็ยังดูพอรับมือไหว แต่พอข้อมูลจริง ๆ ออกมาเท่านั้นแหละครับ โอ้โห สถานการณ์มันหนักกว่าที่คิดไปเยอะเลย บางแหล่งข่าวบอกว่าตัวเลขจริง ๆ เนี่ยอาจจะสูงถึง 920,000 คน ลองนึกภาพตามนะครับ คนเกือบล้านคนทะลักกลับประเทศ เศรษฐกิจของกัมพูชาจะไปรับไหวได้ยังไง แล้วผลที่ตามมามันก็หนักหนาสาหัสเลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ จาก 900,000 กว่าคนที่กลับมา มีแค่ 130,000 คนเองนะ ที่หาทางกลับไปมีงานทำได้ ที่เหลือคือว่างงาน มันเลยกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลเลยครับ เพราะคนอีกเกือบ 800,000 คนเนี่ย ตอนนี้คือตกงานไม่มีเงินใช้ แถมยังต้องดิ้นรนกับหนี้สินอีก และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ดีลกับอิสราเอลมันเปลี่ยนความหมายไปเลย โอเค ทีนี้เราพักเรื่องที่กัมพูชาไว้ก่อนนะครับ และลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งของโลกที่อิสราเอลกันบ้าง ที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาความมั่นคงของตัวเองอยู่เนี่ยนะ แต่เชื่อไหมครับว่าความต้องการแรงงานต่างชาติของเขาไม่ลดลงเลย กลับกันมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ และพอมาดูข้อมูลตรงนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับ คือในขณะที่โครงการของกัมพูชามันยังนิ่งสนิทเลยนะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้า แต่โครงการของไทยที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่กลับมาเดินต่อนะครับ แต่ยังขยายใหญ่ขึ้นไปอีก คืออิสราเอลเนี่ยเขาตกลงเพิ่มโควต้าให้แรงงานไทยอีกตั้ง 13,000 ตำแหน่งเลยนะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันบอกเราชัดๆเลยว่า 1. ความต้องการแรงงานเนี่ยของจริงไม่ได้โม้ 2. โมเดลแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เนี่ยมัน work แล้วก็ไปต่อได้ อ่ะ ทีนี้มันก็น่าคิดใช่ไหมครับ ฝั่งหนึ่งก็ต้องการคน อีกฝั่งก็ต้องการงานแบบเร่งด่วนสุดๆ แล้วทำไมมันยังไม่ไปไหนสักที พอเราลองไปดูในรายละเอียดของข้อตกลงเนี่ย กลับพบว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันแทบจะเสร็จหมดแล้วนะ ลองดูไทม์ไลน์นี้กันครับ จะเห็นเลยว่ามันมีการคุยกันมาเรื่อยๆนะ แต่จุดที่พีคที่สุด จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือตอนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง เขามีการลงนามสิ่งที่เรียกว่า agreed minutes ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ มันไม่ใช่แค่แบบเออ คุยกันแล้วนะ แต่มันคือการประกาศเลยว่า จบ การเจรจาจบแล้ว ทุกเงื่อนไขตกลงกันได้หมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก แถมคณะผู้แทนของกัมพูชาเนี่ยเขายังบินไปดูงานที่ฟาร์มในอิสราเอลมาแล้วด้วยนะ แล้วก็บอกว่าโอเค ประทับใจมาก สภาพการทำงานดี การคุ้มครองสิทธิต่างๆ ก็โอเค ผ่าน เท่ากับว่าอุปสรรคอีกข้อที่อาจจะกังวลกันก็ถูกตัดออกไป และนี่แหละครับคือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ พอเราเอาสองเรื่องมาประกบกัน ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย คือวิกฤตคนว่างงานในกัมพูชา กับข้อตกลงที่ทำเสร็จไปแล้ว 99%รอแค่เซ็นชื่อ คือจากเดิมที่ดีลนี้มันอาจจะเป็นแค่ของดีที่มีก็ดี เป็นเป้าหมายระยะยาวของรัฐบาล แต่วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ย มันได้เปลี่ยนสถานะของดีลนี้ไปเลยครับ จากของดีที่มีก็ดีกลายเป็นทางรอดที่ต้องมีให้ได้ และต้องมีให้เร็วที่สุดด้วย แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่งานไก่กานะครับ แต่เป็นงานที่มีค่าจ้างสูงมาก แถมยังเป็นโครงการแบบรัฐต่อรัฐที่ช่วยป้องกันการถูกหลอก ถูกเอาเปรียบ ลองคิดดูสิครับ เงินเดือนเริ่มต้น 50,000 กว่าบาท ส่งเงินกลับบ้านได้เดือนละ 3-4 หมื่นสำหรับคนที่กำลังเป็นหนี้ท่วมหัวอยู่ที่บ้าน มันคือโอกาสที่จะได้ลืมตาอ้าปาก พลิกชีวิตได้เลยจริง ๆ ดังนั้นเมื่อมองจากแรงกดดันมหาศาลทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งกัมพูชาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน กับฝั่งอิสราเอลที่ก็ต้องการแรงงานอย่างต่อเนื่องคำถามในตอนนี้มันเลยไม่ใช่ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่อีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่คำถามคือมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และเร็วแค่ไหนกันแน่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ความหวังนี้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมานะครับ มันไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชีวิตของแรงงานหลายแสนคนนะครับ แต่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศกัมพูชาไปเลยก็ได้คำตอบของคำถามเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดอนาคตบทใหม่ของแรงงานกัมพูชาเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ